ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางบ้านทุกๆท่านนะคะมื้อนี้เนาะค่ะก็มาพบกับช่องป้าต๋อย Channel เนาะค่ะเนาะมาขอโชคขอลาภเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะไปขอโชคขอลาภมาตามต่อโค้งสุดท้ายเนาะค่ะกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญมื้อนี้ก็สิมาขออนุญาตรดน้ำดำหัว ปู่ขุนหาญนำเนาะค่ะเนาะเป็นกระซึ่งเป็นมื้อสันวันดีเป็นวันสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยเนาะค่ะก็คือมื้อนี้ก็นำได้นำน้ำอบน้ำหอมมาสรงน้ำให้ปู่แล้วก็พร้อมทั้งของเซ่นไหว้เนาะค่ะก็สิมา กราบปู่มาขอโชคขอลาภเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเป็นงวดของวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะค่ะกะ มื้อมื้อนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่เบิ่งในช่องป้าต๋อยเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ โชคดีถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเด้อค่ะมื้อนี้สิพามาสรงน้ำปู่ เพราะว่าเป็นมื้อมื้อดีเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อสงกรานต์มื้อ นี่ก็ได้นำน้ำอบน้ำหอมมาสรงน้ำให้ปู่แต่ว่าท่านผู้ชม มาหาปู่ขุนหาญ ซึ่งมามื้อนี้บ่ได้นัดหมายกับหนุ่มอามแต่มาพ้อหนุ่มอามโดยบังเอิญค่ะ มาพ้อหนุ่มอามกับบ่าววุฒิโดยบังเอิญอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญไปเนาะค่ะเดี๋ยวเขาไปด้านในกัน ไปเบิ่งว่าหนุ่มอามเพิ่นมาหยังย่านว่ามาไลฟ์สดอยู่ค่ะท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภเพื่อกันล่ะไปเนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเด้อสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะไปเข้าไปด้านในไปกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญไปเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยว มื้อนี้กะ มื้อสันวันดีก็มีแต่ เอฟ ซี เพิ่นมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิเป็น อันนี้เพิ่นก็มาจากปราจีนบุรีนะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะตามนี่มาขอโชคขอลาภศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญเนาะค่ะเนาะนี่สาธุเด้อปังๆเด้อเปิดโชคเปิดดวงให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเด้อปู่เด้อโอ๊ย
เตรียมเตรียมมานั่นน้ำอบมาอยู่แล้วเตรียมรถน้ำ
ค่ะนี่เนาะค่ะป้าด เอฟ ซี เพิ่นได้มาเดินทางมาหลายตอน
เอมาวินตลอดกับป้าต้อย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
มาสองคนครับ
มากับไผ
วังอวดวังหันมามากับหมู่น้องบ่ที่ว่าป้าต้อยกับมาวินไม่ไหววังหันสองคนนี่
อืม อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ครั้งล่าสุดนี่ก็เบิ่ง
ค่ะ อืม
คือเป็นตึงตึง
มื้อนี้มื้อนี้ได้ได้เดินทางมาโดยตัวเอง
แม่น
ป้าดให้โชคให้หมานเด้อค่ะเด้อ
เวลามาแต่มาแต่ปราจีนมาหาน้องมาหาน้องอยู่ทวัดนี่
มาแต่ปราจีน อ๋อค่ะนี่เนาะนะเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นได้เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนเนาะค่ะท่านผู้ชมป้าดมาไกลตั้งใจมาหาปู่คักๆเลยตอน
ตั้งใจเลย
อืมแต่ว่าปู่ขุนหาญศักดิ์สิทธิ์อีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับผู้ใดบ่เชื่อก็สร้างเขา
โอ้ยพุ่นน่ะขนคิงข่อยลุกเลย
แต่ว่าผมนี่นับถือ นับถือปู่
อืมเนี่ยขนคิงลุกเลยค่ะ
ว่าเบิ่งตลอดเบิ่งเบิ่งตลอด
อืม
เขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แม่น
แม่นค่ะ
ผู้ใดเพิ่นบ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นเราไปห้ามเพิ่นบ่ได้ดอก
จะจะใจใจอยากจะไปไหว้ปู่เต่า
อ๋อปู่พญาเต่า
ปู่พญาเต่า
อืม
อยู่อยู่ตรงหมู่บ้านใด
อยู่ทางบ้านคา
อ่า
ผมก็ทายให้เห็นเห็นเนาะ
ข้ามไปพู้นอีกครับข้าม
ทายให้เห็นเอาเจ้าเห็นเสือกเห็นหันเห็นนี่วะ
น้ำเสียว ไปไปอีกครับ
ไกลบ่
เห็นเห็นหยังบ่มีหยังเอ็มว่าจะว่ามีเอ็มเอาให้เบิ่งเลยบางคน
ไกลไปกัน จักกิโล
ประมาณจักโล
ก็ถามว่า
ประมาณบ่
เออมันมาด้านเดียวแต่ผมถามว่าเออโอเค
แต่ว่ามันก็ผ่านหลายหมู่บ้านเนาะค่ะมันมันอ้อมแหม
เปิดเห็นไหมมันเปิดตาลลมเลย
คนบ่เคยไปก็ไปบ่ถูก
แม่นคันคนบ่เคยไปแต่ว่ามัน
ทางซอกแซกจักหน่อยอยู่
อืม
เอาเห็นพระกับเห็นเรื่องจริงเนาะที่แรกผมคิดว่า
มันเข้าซอกแซก
เบิ่ง
พระที่ผมเห็นเนาะ
ไอ้ป้าต้อยก็มาวินไปไลฟ์สดที่ใดก็เบิ่งเบิดว่าสิเป็นไอ้
ผมก็คิดว่าเป็น มาขี่มานั่ง
ศาล ปู่ฤาษีกันเหล็กก็เบิ่ง
อ๋อค่ะ
เบิ่งประจำเบิ่งเบิ่งทุกคลิปนั่นแหละที่ว่าถ่าย
ไอ้ย่าง
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเนาะค่ะเพิ่นตั้งใจมาหาปู่เดินทางมาหาปู่ด้วยตัวเองเลยมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้นำของมาถวายปู่เดินทางมาจากจังหวัดปราจีนนะคะ
จุดเลขทูปเนาะ จุดเลขทูปเนาะเอาเดี๋ยวผมสิขอเบิ้งน้ำอันนี้อันนี้ผมไม่ได้จุดเด้อ
มาขอโชคขอลาภด้วยตัวเองเลยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ถ้าเป็นดวงของมูเจ้าเป็นดวงน้ำเจ้า
ค่ะมื้อนี้ก็ป้าต๋อยกับมาวินก็สิมาขอคือกันก็สิได้มาสรงน้ำปู่คือกันเนาะค่ะเตรียมน้ำอบน้ำหอมมาพร้อมค่ะ
เดี๋ยวขอเบิ้งน้ำกันครับเป็นดวง ครับผม
ป้าต๋อยกับมาวินก็ได้เตรียมน้ำอบน้ำหอมมาพร้อมเนาะค่ะเดี๋ยวก็สิได้
เพิ่นบอกว่าที่
มาสรงน้ำให้ปู่
ครับแม่นแม่น
ค่ะ
นี่กับหนึ่งกันเนี่ยมันเป็นพี่น้องกันก็ยังพอยังว่าวินวาล่ะ
ก็นั่นแหละก็ยังมาวิ่งแค่ในว่าน่ะ
แม่นแม่น
ไปซื้อบ่เป็นยังว่า
ครับผมอืม
ไปค่ะ
โอ้ยเนาะ
เอาเดี๋ยว
นะ
มื้อนี้บ่ได้นัดหมายเด้นี่กับหนุ่มอามบ่ได้นัดหมายอีหยังเลยมาพ้อกันโดยบังเอิญ
บ่ได้นัดหมายอย่างเลย บอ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  กำลังถ่ายคลิปออกมา
เออ
ผู้ใดมาวะโอ้ยคันนี้เนี่ยมาแต่ไก่หูสนเลย เออคันนี้มาได้ไกลหูเลยครับ
เออ
ว่ามันเรากับ เอฟ ซี เป็นโทษนัดมากเลยได้มาเออ
อืม
ว่าหันเลี้ยวเห็นรถตั้งแต่เลี้ยวเขาไปแล้วเห็นเห็นไทยได้
อืม
หูเลย
กินได้กินไทยแมงไทยแมงกินนุ่มอามแท้อยู่
เอา อันมาวินขึ้นรถนุ่มอามแถวสนก
เมียนอยู่ เออคันว่า
เพราะว่าแม่นอีหลี
อืม
แต่ว่าฝัก
ว่าแมนผ้าบาวุธมาสะเดาะขอบความ
เออบ้าวุฒมันเป็นหยังเกาะ
ช่วงนี้ กำลังดวงตก
โอ้
ไปไปเห็นค่าตา ไปพอผู้สาวกอดผู้เบา
น่ะโอ้ยบ่นึกว่าไปอัน <laughs> ไปเห็นพี่หลอกน้ำสาร แต่ว่ามิตรสิแลนน่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าบาวุฒมิตรสิแลนอีหลีเออ
แมนเอาเอามานั่นมาซื้อดอกหยอกว่าบอกกันเล่นบอกว่ามึงจะพาเรียนเด้อเรียกว่าสิ
เออพอพี่หลอกบาวุฒ
ไปจุดเรียกไปละอร่อยนี่
เนี่ย ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตรียมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นสวัสดีปีใหม่วันมหาสงกรานต์ของไทยนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้ผมมากับป้าต๋อยพอดีก็ได้มาพบกับนุ่มอาร์มป้าวุฒิพร้อมด้วย เอฟ ซี นะครับ ที่เพิ่นได้เดินทางมาจากอ่าปราจีนบุรีมาจากทวัดบุรีนะครับ เพื่อมาสักการะกราบไหว้ปู่ขุนหาญ มารดน้ำดำหัวให้ปู่ขุนหาญนะครับ นี่คือความศรัทธาอยู่ไกลอยู่ไกลเพิ่นก็ได้เดินทางมาหานะครับ ตอนนี้ทางอ่า เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็กำลังนั่งคุยกับหนุ่มอาร์มกำลังถามข่าวถามข่าวกันอยู่ครับ ผมก็ในช่วงนี้หลังจากที่ผมได้พูดคุยถามข่าวข่าวกันแล้วก็เลยได้มาเตรียมสิ่งของมาสักการะกราบไหว้ปู่ซะก่อนนะครับ แล้วก็จะได้รดน้ำดำหัวให้กับปู่ขุนหาญนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีนะครับ เป็นวันมหาสงกรานต์นะครับปีละเทียนะครับที่มาสรงน้ำให้ปู่เพิ่นโอเคนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวไปเตรียมสิ่งของก่อนนะครับ
นี่วินเอาถ้วยมาเปิดหวานแน่มีของหวานมานำ
เดี๋ยวเอาถ้วยก่อนนะครับ
แม่น
เป็นข้าวเหนียวดำนี่ไอ้สักครู่ข้าวเหนียวดำบ่เยอะตายเนี่ย
แม่นข้าวเหนียวถั่วดำ
อืมนู่นข้าวเหนียวเด็กเป็นสักครู่
โอสาคู
คืออันนี้อ่ะใส่นี่อันนี้ก็เอาถวายเพิ่น
อันนี้คือลาดเลย
อืมทางนั้นก็เคยปั่นกันแล้ว
นี่แหละผมพาอยู่ที่ถือเลข
เอาซ้อน
หาเงินไปนั่งบอกเลข
ตั้งนี่ ซ้อนมานำ
เนี่ยสูบน้ำบ่
ยาสูบ
เปิด ที่จุดบุหรี่ให้ปู่ด้วยนะครับ สาธุ มื้อนี้นะครับ บ่ได้ มาขอโชคลาภ แต่ว่าขออยู่แต่ว่าสิบ่ได้จุดธูปเลยเฮียต้อย
ถามไหม ว่าหลวงพ่อหลวงปู่เจ้าอะไรเนี่ยอันนี้ยางนี้ห้องยางนี้
เอาลวงแค่ปิงปองก็พอ
อ๋อ
จะขอแค่เลขปิงปองแค่นั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ดูเลขธูปที่ เอฟ ซี ที่เดินทางมาจากปราจีนบุรีทวัดบุรีเพิ่นขอไว้นะครับ สาธุ อ่ะต่อยาสูบให้ปูเด้อสูบเด้อปูเอ้ย
ยกของขึ้น
วันนี้
บ่ เอฟ ซี มันว่ายกของขึ้นถวายก่อนจังจุดธูป
อืมสาธุ
เออ
ว่าสามารถหลายคนเดียว บางคนว่าอุ้ยไหนเขามาแล้วก็ถือไม่ได้แต่พวกงูไม่ฟังจิตแสดงบางทีเป็นแสดง
สาธุ
พระสององค์ เนาะ คือเรื่องพระสององค์แบบนี้ เป็นเรื่องที่เป็นคนที่เขาเดินทาง มาหาคน ไปแพ้ มาเลย เขาไปเบิ่งผมยังว่ามาคือมันมีคนมาไว้คือว่าผมมีคนเขาเอาไปเลย เสียงตึงๆๆๆเต็มเลย จนจนพักกันนานกันเบิดถามเลยเลยกันโอ้เสือเลยว่าบ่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 หมดเลยเห็นประตูปิดปึ้งปังปังก็หนาวเลยเด็ก นี่คุณแต่ว่ามาเห็นเป็นมาเห็นตาเขาว่าเขาเสือมันมีคนไหม คนไหนคนไหนคนไหน แม่นเขาถามคนนั้นเขาดู ต้นหาเขาได้จน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหูตัวว่าเพื่อ ไล่คนประตูปิด
เขาก็เสือเขาเขาเสือเขามาถามคน พ่อปู ผู้หนึ่งไปที่ว่าป้าเอาแรงออกไปเลยออกจากอะไร ตอนท่านเห็น เขาก็คือ จนผ่านนางสาวไว้แล้วว่า นี่ก็ตายแล้วนะ
ไป ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเตรียม บอกกล่าวไปพร้อมกันเลยนะครับ สาธุ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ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 เด้อ เจ้าพ่อปู่ขุนหาญมื้อนี้ลูกหลานมาวิน Channel พร้อมด้วยป้าต๋อย Channel ก็ได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้เพื่อมาขอรดน้ำดำหัวให้กับปู่ ผู้มีความศักดิ์สิทธิ์ผู้มีความเมตตาผู้มีตบะอันแรงกล้ามื้อนี้ลูกหลานช่องมาวิน Channel กับป้าต๋อยก็สิ รดน้ำดำหัวให้ปู่และขอ ขอโชคขอลาภ ขอพรจากปู่ให้โชคให้ลาภสามโตตรงๆนำเด้อปู่เด้อเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่ สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายแล้วลูกหลานก็สิขอลวงแต่ลูกปิงปองว่าปู่สิให้ตัวใดเพราะว่าเลขปิงปองเนี่ยปู่เคยให้โชคให้ลาภลูกหลานหลายงวดแล้วมื้อนี้วันนี้ลูกหลานก็สิมาขอโชคขอลาภ หลังจากรดน้ำดำหัวให้ปู่แล้ว ก็ให้โชคให้ลาภปังๆสามโตเด้อเลขปิงปองปู่สาธุสาธุสาธุ สาธุ สาธุ
มาวินขึ้นไป
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะได้ไปรดน้ำให้ปู่นะครับแล้วค่อยค่อยมาดูเลขปิงปองนะครับท่านผู้ชม
ให้มาวินขึ้นไปผู้เดียวก็ได้ เพราะว่ามันเป็นผู้ชาย
สาธุนี่คือน้ำอบน้ำหอมที่สิมา รดน้ำให้กับปู่ขอพรจากปู่ สงกรานต์ปีใหม่นี้ก็ขอให้ลูกให้หลาน ประสบความสำเร็จ ให้ได้ยอดแสนซับเร็วๆไวๆเด้อปู่เอ้ยและผู้ที่ เอฟ ซี ที่เพิ่นเบิ่งทั้งช่องมาวิน Channel พร้อมโดยทีมงานทั้งป้าต๋อย ก็ให้เพิ่น มีสุขภาพแข็งแรงโชคดี ถึงรางวัลที่หนึ่งถึงเลขท้ายสามโต เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตมาขอโชคขอลาภกับปู่ปู่กับโปรดภายเพิ่นได้โชคได้ลาภสุผู้สุคนเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ สาธุ
สี่สิบบาท
สาธุปู่เด้อ สมเย็นแล้ว
ต่อไป
สาธุ อ่ะ
มื้อนี้ก็คือสิล้วงปิงปองอย่างเดียว
แม่นอ่าล้วง เดี๋ยวคนไทยมาจะปะต้อยยกขึ้นว่าจะเป็นผู้ล้วง
ข่อยเป็นผู้ล้วงบ่เจ้าเป็นผู้ล้วง
อืม
ให้มาวินเพิ่นล้วงปิงปองเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวจะเอาสามทีละลูกนะครับ ปิงปองลูกแรกได้แล้วครับ หมายเลขศูนย์นะครับ
หมายเลขศูนย์
ครับ สาธุ ปิงปองหมายเลขที่สองคือหมาย
ลูกที่สอง
เลขสี่ครับ
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ หมายเลข ที่สาม หมายเลขหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับผม ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เห็นไหมเลขหนึ่งเนี่ยเนาะ
แม่นเลขหนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่งนะคะ
หนึ่งกับเกียรติพี่น้องกันนะครับ
ปิงปอง
นะครับท่านผู้ชม
ปูเพิ่นให้แล้วเนาะค่ะเนาะ
สาธุ
ศูนย์สี่หนึ่งเลขปิงปองเนาะค่ะ
เอา ไฟขึ้นใหม่ครับท่าน
อืม
อืมนะครับท่านผู้ชม
เอาแปลกไฟขึ้นมาใหม่อยู่นี่
อืม แต่ว่าเลขธูปเห็นเป็นสามหนึ่งศูนย์เนี่ยเยอะต่อย
อืม อืม
นะครับตรงที่ไฟลุกตรงนี้นะครับ ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาเอากล้องมาดูใกล้ๆนะครับเพราะว่ามันมันเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมสามหนึ่งศูนย์แล้วก็มีไฟไหม้ขึ้นตรง
เอา
ฐานเทียนนี้นะครับ
ค่ะไปค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลข ที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นได้เดินทางมาจากปาจีนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมากราบไหว้ปู่ขุนหาญเพิ่นมาขอ
เอฟ ซี
จุดเลขธูปเนาะค่ะ มาขอจุดเลขธูป
อ๋อตรงนี้
นี่นะคะ
สามหนึ่งศูนย์
อุ้ย
ศูนย์ศูนย์หายเลยยังไง
เดี๋ยว
เห็นแต่สามหนึ่งนะครับ
คือคือหันหน้าสิเนี่ย
อืม นะครับ เอฟ ซี ที่เดินทางมาเซ่นไหว้นะครับจุดธูปไว้
นี่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิ
เอายี่ต่อย
เบิ่งเลขธูป
แปลกแปลกมากเลยครับ
นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นเดินทางมาจากปาจีนเนาะค่ะเนาะเพิ่นมากราบไหว้
นะครับสำหรับวันนี้ก็จะได้กราบลาปู่ขุนหาญไปแล้วนะครับ
มาขอพรนำปู่มาขอจุดเลขธูป
ผู้ชมก็ให้
เลขธูปที่จุดได้นะคะเจ็ด
โชคดีปังๆนะครับ เดินทางปลอดภัยปลอดภัยแคล้วคลาด
แปดสี่นะคะ เจ็ดแปดสี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตลอดการเดินทางนะครับสำหรับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้
ขอให้โชคดี
นะครับ
ค่ะขอให้เฮงๆรวยๆเด้อค่ะเจ็ดแปดสี่
ท้ายนี้นะครับ ก็ ลา เอฟ ซี ไปเลยนะครับ
ค่ะ
โชคดีสวัสดีครับผม
เจ็ดแปดสี่ กับการมาขอโชคขอลาภมื้อนี้ก็คือมาสรงน้ำให้ปู่ มากราบไหว้ขอพรนำปู่ก็คือบ่ขออิหยังหลายเนาะค่ะคือมาขอเลขล้วงปิงปองเนาะค่ะเนาะก็เลขปิงปองก็คือได้มาก็คือศูนย์ ศูนย์สี่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม เลขปิงปองเนาะค่ะเนาะก็ส่วนเลขธูปที่ป้าต๋อยส่องให้เบิ่งก็คือเจ็ดแปดสี่ก็คือของ เอฟ ซี เพิ่นได้มาจุดขอกับปู่เนาะค่ะค่ะ
ไฟคือไหม้แห้งแท้
เอาอุ้ยท่านผู้ชมไฟคือไหม้อยู่หันแห้งแท้เอาเลขธูปโอ้ยมันล่ม เดี๋ยวเดี๋ยวล่มแล้วก็ลามไปหาเทียน น้ำน้ำนะคะ เดี๋ยวมาเป็นเพิ่นกำลังอันนี้อยู่สาธุเด้อปังปังเด้อปู่เอ้ยงวดนี้มาขอโชคขอลาภมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องทางทีมงานด้วยนะคะ ป้าต๋อย Channel มาวิน Channel พร้อมกับทีมงานนะคะบ่ว่าจะเป็นบ่าวแพ็ก Channel น้องน้ำ Channel นุ่มมามคนเดิมพอต้องแลคนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้วันนี้ป้าต๋อยกับมาวินก็สิขอตัวลาไปก่อน ไปพ้อกันคลิปหน้า อี พี หน้าเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ โชคดีเฮงๆรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ